สิ่งที่ต้องมีแล้วกันสิ่งที่ต้องมีนะครับผมในห้อง cast เกมหรือว่าห้อง stream มีอะไรบ้างจำเป็นนะถังขยะ อุปกรณ์สุดท้าย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาอะไร <laughs> ไม่มีอะไรทำจริงๆก็เลยจะมาบอกน้องๆที่แบบน้องๆคนไหนนะครับผมที่อยากจะเป็นแบบ นัก cast เกมหรือว่าแบบสตรีมเมอร์นะครับสิ่งที่ต้องมีแล้วกันสิ่งที่ต้องมีนะครับผมในห้อง cast เกมหรือว่าห้อง stream มีอะไรบ้างที่แบบสำคัญสำคัญครับจะมารีวิวห้องด้วยแหละว่าแบบตอนนี้ห้องมันแบบไปถึงไหนมันพัฒนาไปถึงไหน <laughs> โอเคก่อนไปดูก็เดี๋ยวผมขอเก็บห้องแป๊บนึงนะ โอเคครับทุกคนสิ่งที่มันจำเป็นนะครับที่จะต้องมีในห้อง cast เกมอาจจะยกตัวอย่างที่แบบจำเป็นต้องมีอ่ะจำเป็นต้องมีแต่ว่าอาจจะราคาไม่แพงมากก็ได้นะครับผมก็หาจากไหนได้ที่ราคาถูกก็ได้นะครับหรือว่าแพงก็ได้แล้วแต่เรามีเงินแค่ไหนนะครับทุกคนเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนแล้วกันเนาะมันต้องเริ่มจากสิ่งเล็กแล้วไปใหญ่แสงแสงสีเสียงใช่ไหมหนึ่งก็ไฟก่อนไฟอะไรก็ได้ที่แบบให้ความสว่างเรานะครับผมอันนี้ก็ผมก็มีอยู่2ตัวเนาะนี่นะครับผมก็ดวงหนึ่งนะครับเป็นขาตั้งนี้อันนี้26นิ้วนะครับซื้อมาใน Shopee เลยราคาประมาณ500กว่าบาทรวมขาตั้งนะรวมขาตั้งไฟด้วยแล้วก็ไฟแล้วก็ผมก็มีโคมไฟอันนี้อีกอันนึงนี่2อันนะครับเอาไว้เปิดให้ไอ้เขียวๆเนี่ยมันเห็นสีนะครับผมถ้ามันไม่เห็นสีในโปรแกรมมันจะจับไม่ได้นะก็จัดไฟให้แบบหน้าเราสว่างๆหน้าเราจะได้ดูขาวๆนะครับในเวลา stream หรือว่าในเวลาแบบเราอัดวิดีโออัดคลิปนะครับผมต่อมาก็เสียงอันนี้นะครับผมไมค์อันนี้ไมค์กากๆ100-200 กว่าบาทนะครับซื้อมาจากแอดไว้ก็เสียงมันก็มีเสียงลมเสียงอะไรเข้าบ้างนะครับแล้วบ้านผมมันก็อยู่ติดถนนรถด้วยใช่ไหมมันก็เลยได้ยินเสียงรถนะครับแต่ก็ไปตัดในโปรแกรมเอาซึ่งตอนแรกผมใช้ไมค์นี่เว้ยผมใช้ไมค์ที่เป็นไมค์ใหญ่นะครับผมถ้าเป็นห้องเก่าผมจะเห็นนี่มันจะมีไมค์ใหญ่ที่แบบหนีบโต๊ะอยู่แต่ว่าสายมันเสียครับมันเสียงมันก็แบบซู่ซ่าเลยแบบมันช็อตอะผมก็เลยนอนน่าจะเสียที่สายนะก็เลยไม่ซื้อสายใหม่อันใหญ่อะมันลกอะจริงๆใช้ไมค์แบบถูกๆก็ได้400-500นะครับแล้วก็ตัดเสียงเอาถ้ามันมีเสียงรบกวนเยอะเนาะผมว่ามันก็น่าจะใช้ได้แล้วอันนี้ผมซื้อมา200กว่าบาทยังใช้ได้เลยต่อไปเรื่องอะไรอีกต่อไปก็กล้องแล้วกันเนาะ กล้องในการแบบในการ cast นะครับนี่ <laughs> กล้องเว็บแคมแต่จริงๆผมจะมีขาตั้งนะแต่ขาตั้งมาอยู่นู่นอันนี้ก็เป็นไฟใช่ไหมอันนี้ก็เป็นขาตั้งกล้องนะครับอันนี้เป็นของนบโวเนาะก็ใช้งานได้อยู่นะผมว่ามันใช้ดีแล้วผมซื้อมาตั้งแต่แบบเริ่มต้นเลยเริ่มต้นถ่ายตั้งแต่ห้องเก่ายันห้องเนี้ยเริ่มต้นทำอะแล้วก็กล้องใหญ่นี่ครับที่ผมถ่ายนะใช้กล้องใหญ่เอาไปถ่ายถ้าเป็นแบบเอาไว้ stream ก็ใช้กล้องเล็กนะครับต่อมาเรื่องคอมแล้วกันเนาะสำหรับคนที่เล่นเกมในคอมแล้วก็ stream ในคอมด้วยซึ่ง CPU กับการ์ดจอมันต้องแบบแรงนิดนึงนะมันถึงจะแบบไม่กระตุกนะครับเล่นเกมมันจะได้ไม่กระตุกนะครับผมแต่สำหรับใครที่แบบ stream มือถือนะครับผมมือถือเกมมือถือใส่คอมนะก็ต้องไปหา capture card มาซึ่งผมไม่มีนะครับผมไม่ได้ stream ในมือถือนะครับผมก็เล่น RoV ในคอมเล่นเกมในคอม stream ในคอมนะครับเพราะว่าการ์ด capture มันแพงนะ ผมก็เลยไปเล่น RoV ในคอมเอาแล้วก็ stream ในคอมเอานะครับส่วนใครที่อยากได้การ์ด capture ก็ลองไปดูนะสเปคคอมของผมก็เดี๋ยวเราลงไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะแต่บางคนก็น่าจะรู้แล้วนะผมซื้อมาตั้งนานแล้วอะซึ่งมีคลิปซื้อคอมด้วยเดี๋ยวก็ลองไปดูนะครับผมในคลิปซื้อคอมนั่นแหละที่ผมซื้อมาส่วนมากผมซื้อของใน Shopee นะครับผมถ้าเป็นแบบอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆพวกของออนไลน์ผมจะซื้อในแบบ Shopee มาอันนี้โต๊ะนะโต๊ะผมก็ตั้งเป็นตัว L เลยเห็นปะเห็นรูปห้องไหมอันนี้คือโต๊ะเล่นก็จะเป็นแบบหน้าไปทางนี้การดึงวางคอมนะครับวางของฝั่งนู้นวางกล้องวางอะไรนะครับผมอันนี้ก็ชาเขียวอันนี้ก็ไปซื้อผ้าถูกๆมาทำเลยนะ60 บาทเนี่ยผมซื้อมา2ผืนเพื่อไว้ไงโต๊ะอันนี้ผมก็สั่งมาจาก Lazada เอ้ย Shopee นะครับผมน่าจะ Shopee หรือว่าอะไรนั่นแหละแต่จำราคาไม่ได้แล้วอะลืมอันนี้โต๊ะอันเก่าจากห้องเก่าอันนี้เมาส์ก็แถมมาจากตอนซื้อคอมนะถ้าใครดูคลิปซื้อคอมเนี่ยอันเนี้ยเมาส์เนี้ยก็แถมมานะครับ G102 แล้วก็คีย์บอร์ดของ Cerberus เหรอนั่นแหละ Cerberus อ่ะอันนี้ก็แถมมาอันนี้ลำโพงเพื่อน <laughs> ลำโพงของบัสหลายปีแล้วมันยังไม่เป็นอะไรเลยนะครับจะอาจจะมีเสียงแบบซ่าๆช็อตๆบ้างแต่ว่าปิดเปิดใหม่มันก็ไม่เป็นอะไร <laughs> มันก็ดีเหมือนกันอันนี้ผมก็ต่อสองหน้าจอนะอันนี้ก็จอของบัสนะครับต้องขอบคุณบัส <laughs> บัสอีกแล้วอันนี้ของบัสสองอันนะเพราะว่าตอนนั้นบัสขายของเครื่องเก่าแล้วก็อุปกรณ์พวกนี้บัสมันก็แบบขายไม่ได้ก็เลยผมก็เลยแบบเอามาใช้ <laughs> ง่ายๆว่าขโมยมาใช้นั่นแหละประมาณนั้นอันนี้หูฟังผมก็ใช้หูฟัง in-ear เลยเนี่ยหูฟังถูกๆนะครับจมจาก Shopee เหมือนกันอันนี้300นะหูฟังอันนี้300โอเคเลยมันหมดอย่างวะเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะคนแล้วก็เก้าอี้ตัวนี้อ่ะเก้าอี้ตัวนี้ตัวเก้าอี้ตัวนี้แม่ซื้อมาให้นะครับผมไม่เกินพันจริงๆมันหาถูกๆก็ได้เก้าอี้ใช้เก้าอี้ไม้ก็ได้อย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็โปรแกรมที่ผมใช้ใน stream ครับผมในการแบบจับภาพหน้าจอไป stream ใช่ไหมก็คือ OBS นะครับผมเพราะว่าผมใช้ XSplit ไม่เป็นผมก็ใช้ OBS แล้วกัน OBS มันใช้ง่ายดีก็ฟรีด้วยนะครับจริงๆต้องมีเลยไฟไมค์คอมหนึ่งเครื่องสเปคก็น่าจะต่อ i5 แล้วกันi5 up หน่อยถ้าเป็น CPU นะถ้าเป็นการ์ดจอก็1060 ขึ้นไปแล้วกันแล้วก็ถ้าใครอยากมีผ้าเขียวเพิ่มก็ซื้อมานะครับ <laughs> ส่วนไฟนี่ก็ถูกๆ500กว่าบาทแล้วก็กล้องแต่ก็อยากจะบอกที่นึงนะครับผมว่าถ้าใครแบบอยากจะทำ cast เกมหรือว่า stream เกมนะครับผมก็ทำเลยนะทุกคนถ้ามีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นไปก่อนนะแล้วค่อยเพิ่มเติมเอานะครับเริ่มเลยแล้วกันนะแบบถ้าบัวแต่คิดแล้วไม่ทำมันก็จะไม่ได้ทำ <laughs> มันก็จะไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยเข้าใจไหมเนาะมีเท่าไหร่ก็ทำนะไปก่อนห้องเก่าคอมเครื่องเก่าโอเคนั้นก็คือคอมเครื่องเก่านะครับผมที่ผมมีนะครับตอนนั้นผมก็ทำได้แค่แบบตัดต่อคลิปลง YouTube นะครับ <laughs> ก็เลยแบบคอมมันนั้นมันช้ามากนะผมก็เลยแบบเก็บตังค์แล้วก็ซื้อคอมใหม่นะครับก็คือเครื่องนี้นะครับผมแล้วก็ stream แล้วก็ทำ YouTube นะครับซึ่งผมอาจจะคนดูไม่เยอะเท่าไหร่แหละมันก็อาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แบบให้คนเริ่มต้นแล้วกันเพราะผมก็เริ่มต้นอยู่ด้วยเหมือนกันก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันแล้วกันนะ <laughs> นะแต่ว่าไอคอมเครื่องนี้ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ตอนนู้นที่ผมซื้อมาแล้วคลิปอันเก่าแล้วก็จนมาถึงตอนนี้นะผมรู้สึกว่า สเปคคอมมันรู้สึกว่ามันสูงไปหน่อยกับการที่ผมใช้งานอยู่นะทุกคนเหมือนกับเราซื้อมาแล้วเราไม่คุ้มเราใช้สเปคได้ไม่หมดอะแต่ว่าตอนนั้นที่ไปซื้อเพราะว่าแบบมันเด็กไงมันของไม่ไงมันอะไรเอาไม่ก็เอาไปก่อน <laughs> หาตัวสเปคที่มันแบบเราเหมาะสมกับงานเรานะครับผมเราตัดต่อหรือเปล่าเราเล่นเกมหนักแค่ไหนหรือว่าเราใช้อะไรบ้างนะครับให้มันครอบคลุมงานของเราพออาจจะไม่ต้องเอาเกินหรือว่าไม่ต้องเอาต่ำไปก็เอาให้พอดีพอดีนะมันจะได้คุ้มราคานะอันนี้ก็เป็นแบบคร่าวๆที่จะต้องมีน่าจะกี่สิ่งไฟไมค์คอมกล้องเนี่ยประมาณ4สิ่งที่จำเป็นแต่ส่วนถ้าใครสตรีมเกมพวก ROV ในโทรศัพท์ก็อาจจะต้องเพิ่มอุปกรณ์อย่างอื่นเล่นการ capture แล้วก็ส่งภาพเข้าคอมนะครับแต่ว่าผมสตรีม ROV ในคอมก็ไม่เป็นไรเล่นในคอมได้ <laughs> ก็เลยแก้ปัญหาไปตอนแรกอ่ะผมไม่มีการ capture ผมก็เลยว่าจะสตรีม ROV ยังไงว่าก็เล่นในคอมแม่งเลยฝึกเล่นในคอมนะครับแล้วก็สตรีมโอเคก็มีประมาณนี้เนาะก็จะหมดแล้วแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งถังขยะ อุปกรณ์สุดท้ายถังขยะนะครับจะได้ไม่รกเอามาอยู่ในห้องเลยแล้วก็แบบกินอะไรจะได้ทิ้งในนี้เลยต้องรีวิวถึงขั้นนี้ไหมเนี่ยหมดแล้วมั้งทุกคนใช่ไหมน่าจะหมดแล้วแหละจบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆแล้วกันเนาะมันอาจจะไม่ยาวมากโอเคก็สำหรับมือใหม่ก็เริ่มเลยนะครับผมก็มือใหม่ด้วยเหมือนกันก็ยังขอติดตามไม่เยอะนะครับแล้วก็ทำไปเรื่อยๆสำหรับใครที่อยากจะดูสตรีมผมนะครับไปดูได้ใน Facebook นะครับ JameMer Channel YouTube ติดตามได้ JameMer Channel JameMer Channel หมดเลยโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดระฆังให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย
4, 3, 2, 1.